เอาว่า
อุ้ยแม่งยิงว่ะไอ้แจ็คมันมา
ไปบอกบอสมึงมาไปไอพวกเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอาจัดเลย
แต่บอสเฮดเจอกูยาวๆแค่นั้นแหละ
โอ้โหไดมอนด์เฮดเจอมันยาวๆ
ก็มาเลยสัตว์ไอ้เหี้ยไป
สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ ย่อออกจากตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยไม่มีรถเนี่ยไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับเธอ
อะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเธออะไรทุยอะไรเธออะไรเธออะไรหนุ่ม
มีกาแฟไหมครับ
เขาเหรอครับไม่มีเหรอครับเธอ
หืมอะไรเธออะไรหึ
เจ๊ดมึงกอดอกในเวน
หืมเธออะไรหนุ่ม
ไม่มีอะไรหรอครับที่รัก
อ๋อครับ ผมขอโทษครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นพี่มีเมียแล้วโทษทีครับอันนี้เมียพี่เหรอครับ
อืม อันนี้เมียพี่ครับเมียพี่
พี่มีกาแฟขายไหมครับผมจะตุยอะ
กาแฟไม่มีเลยครับไม่มีหนูไม่ไปนอน
ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์หรือเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์ กูเจอแจ็คเดอะริปเปอร์เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์ กูไปก่อนแล้ว
บ่มีบ่มีเหลือสองอัน
อ่ะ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 เฮ้ยตอดตอดปะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย
เอ้ยตอดเอ้
ใช่ใช่ เมื่อกี้กูเจอแจ็คเดอะริปเปอร์
ย ใช่หรอ
อันนี้รถใครเนี่ย
รถกูอ่ะอ่ะ
รถที่อะไรมึงไปดูไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์ก่อนดิ
ไหนไหนไปดิไปดิ
มันจะแทงกูเนี่ย
<laughs> กูแหลมไม่ได้นะมันอยู่LK
ใช่มันเปล่าวะ
อ้าวหวัดดี
เออมึงเอามันดิมึงเอามันดิตอด
ลูกพี่ตอด
มึงเอามันดิ
ใช่มันปะ
ไอ้เหี้ยมันถือใช่ไอ้เหี้ยมันถือไปขลามรอมึง
เอาบ้าดิกูจะไปเฮ็ดเขาหนึ่ง
กูไม่เกี่ยวนะมึงลงไปดิ เอาดิเอาดิ
ผมเคยเจอกัน
อ่ะอ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
ไอ้แจ็คเดอะริป
มึงก็สวนมันเลยตอด
ผมมาเกียนเลยแน่นอนเลย
มันเหม่ออยู่
เฮ้ยมึงหนี
มึงเฮ็ดหยังเนี่ยบอกโจ๊ก
มันเหม่ออยู่มึงเอาดิ
มึงเหรอมึงโชว์ดิ
ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนถามนะมันเหม่อ
มันอยู่แก๊งเลยนะ
อยู่ LK ปะ
ไอ้หนุ่ม ว่า
กูเอาแม่งเลยไหม ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย
เยส thank you
มัมมัมอร่อย
มีสบู่ไหมมีสบู่ไหมจะซื้อให้พี่สักก้อนนี่น้อง
เย็ดแม่ เด็กเดินจัด กูกลัว ไอ้ที่มันรุ่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
กูก็กลัว มันมีปืน
เอ้ยหรอมันมีปืนเหรอ
เดี๋ยวมันมีสวิตช์เบสด้วยมั้ง กูเห็นแวบๆเงาเงาอ่ะ
ไม่ตอนนี้มันรุ่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มึงก็ลองไปทักมันดูดิ
ไม่กล้า
สวัสดีครับเสีย
ไม่เดี๋ยวมันใช้กูเป็นเด็กเดินเองมันอยู่แก๊งใหญ่แล้วกูกลัว ก็กลัว ก็กลัว
ถูก
ยึดแม่เดี๋ยวนี้มันคุมทรงกระหลักกลางเลยเหรอวะ
ปืนในปืนยิง
มันไปไหนวะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เอาแม่งปะ
ไม่เห็นเนี่ยมันขี้อยู่อ่ะเนี่ยมึงจะเล่นมึงเข้าไปเล่นมันเลยตอนเนี้ยไม่กูเล่นไม่ได้
มึงเข้าไปดิ มันแทงได้ปะมันแทงได้ปะ
ได้มึงเอาเลยมึงมีมีดแต่มันไม่หรอ
มึงเข้าไปดูก่อนดิมึงเปิดไปดูก่อนดิมึงเปิดไปดูก่อนทำเพื่อกูหน่อยเดี๋ยวกูเข้าไปแทงเอง
ดูเหี้ยอะไร ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนถามมันโอเคเตะบอลสวย
เร็วๆ มึงก็แค่แกล้งเดินลงไป
กูอาบน้ำเลยแล้วกัน
เร็วๆ
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึงฟอกสบู่ไม่ได้
เร็วๆไปดูก่อนดิ อุ้ยมันมาแล้ว
ว่าไงหนุ่ม ถามงี้อยากมีเรื่องเหรอ เคยได้ฟาร์มดีป่ะน้อง
โอ้โห มันคุมกระลาดกลางเหรอวะ
ไอ้ตอนเมื่อกี้มึงไม่เข้าไปเล่นมันนะกูเล่นไม่ได้
กูอยากเล่นอยู่เหมือนกัน
กูทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันรุ่นใหญ่จังวะมันอยู่LK แล้วมันรุ่นใหญ่เลยเหรอ
กลัวกูกลัวกูทำอะไรไม่ได้เมื่อกี้มันล็อกเลยกดคลิกขวากูเข้าไปกูกดใช้สบู่เลย
อย่าว่าแต่มึงกลัวเลยกูก็กลัว
เอ้ยเอ็งไปต้มมาม่าให้พี่ดิไป ถ้าไม่อยากทำฟาร์ม
ว้ายรุ่นใหญ่จัง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ดีๆอ่ะ
เย้ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลสวัสดี เฮ้ยเป็นไร
สวัสดี พี่ผมเจอไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยอยู่กระลาดกลางเลยพี่มาช่วยผมหน่อยมันจะเอาผมเนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่ได้ airdrop ก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บนึงขอเล่น airdrop ก่อน
โอเคครับพี่ชายโอเค
เดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่จะหาเดี๋ยวพี่หาพี่หาพี่หา
โอเคครับ เด็กไอ้สุพัฒน์แม่งมากันหมดเลยไอ้สุพัฒน์เป็นเด็กเดินไอ้แจ็คเหรอเนี่ยี
กูก็ลงไปเอามาด
เด็กเดินพี่เองพวกนั้นอะ
เย้เด็กเดิน
เนี่ยเด็กเดินมันบอกมันตบหัวพี่ประจำเลยนะคนนั้น
ตบ
ปาก
ชื่อ
ดีมากเลย
ได้เรื่องละหนึ่ง
ฝากเคลียร์มาหน่อยนะพี่
โอเคเดี๋ยวกลับไปพี่ว่าจะเอามันออกเมืองละ
เย้รุ่น
ไอ้จอร์ดไงมันไม่น่าได้อยู่ดีแล้วพี่บอกเลย
เย้เย้
เอาแบบให้อยู่ไม่ได้ในเมืองอ่ะ
เดี๋ยวกู ไอ้สุพัฒน์ก่อนเลยแหละกูไอ้สุพัฒน์ก่อนเลยแหละ
ไอ้หนุ่มถือปากหลามไหมอ่ะ
โอ้ยรุ่นใหญ่จัดไอ้เหี้ยมันรุ่นใหญ่จัง
ไอ้หนุ่มหน้าแมวถือปากหลามไหมอ่ะ
แม่งรุ่นใหญ่จัด
กูถามถือปากหลามไหม
เย้ โอ้ยแม่งมันคุมขนาดนี้เลยวะ
พี่ใจเย็นพี่
ไม่มันเห็นมันย่องมาหลายรอบแล้ว รู้สึกไม่ work แล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอา
แล้วถามแล้วไม่ตอบด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันเอาจังวะ เดี๋ยวโดนกูเฮ้ยมันแทงเลย เฮ้ยมันเอาเลยวะโดนไอ้แจ็คโดนไอ้แจ็คโดนไอ้แจ็ควิ่ง
ไอ้ตอนมึงลงมาช่วยมันดิตอน เร็วเร็วเร็วมึงไม่ได้ยินไหมมันหวังมึงแล้ว
พี่แจ็คพี่โหดจังพี่
เดี๋ยวไม่เอาไม่ใช่เรื่องของกู นี่ โอ้ย นี่ไว้กูไปกูโดนตำรวจจับอีก เดี๋ยวเฮ้ยมันได้อยู่เนี่ยแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเอาแล้ว
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
สวัสดีครับ
แล้วครับ
โดนโดนโดน เดี๋ยวโดนกูไอเดลิ
ไอ้หนุ่มมึงใครกูถามดิกูถามไม่ตอบแบบ
โคตรเหลือน โคตรเหลือนไหนเฮีย
ไอ้เมอร์ เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดด้วยกูไปด้วย
ไอ้สุภา ไอ้สุภาศพแล้วไอ้สุภาลองอ้าว
มึงจะไปไหนอีกไอ้ตอด
กูแทงไอ้เหี้ยสุภาแล้วเมื่อกี้เนี่ยมึงก็เห็นเหรอ
ไม่ทันมองเห็น
กูแทงน้องมันกูแทงน้องมัน
ใช่เหรอไอ้คนนั้นนะ
เฮ้ยไปทะเบียนมึงสวยจังอ่ะ
สวยปะ
เออประมูลมาเหรอ
รถพรมแดงรถพรมแดงๆใช่
เอาดี เกม
ตอนนี้เหรอที่เพิ่งไป
ไปหน้าบ้าน LK หน่อยครับไปทักทายเพื่อนชัก
remap มา remap แล้วน่าจะประมาณ 10M แล้วตอนเนี้ย คันเนี้ยทีแรกซื้อมา 4M เอง
ไปหน้าบ้าน LK หน่อยครับไปทักทายเพื่อนชัด ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวไปจบโลมาจบโลผมทำไงอ่ะ ฮัลโหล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  ไอ้แจ็คมันแทงมั่วเลยแล้วเมื่อกี้มันบอกว่าแทงเสียไม่ได้ไปแทงมันไอ้เสียไปแทงไอ้สุพัฒน์เนี่ย
ใ
ครอ่ะ ฮัลโหลแป๊บนึง
ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้แจ็คเดลิเปอร์
ดับเบิลเฮดดิเดี๋ยวกูเล่นด้วย
โดนจับไปแล้วโดนจับไปแล้วพี่แจ็คอ่ะ
ไอ้แจ็คไปแล้ว
ยังมันบอกว่า SMD ไปแทงมัน
ไปบ้าน
เมื่อกี้ที่ผมต้มมาม่าอยู่เมื่อกี้ที่ผมต้มมาม่าอยู่จะแทงผมอีกอ่ะ
มียาเปล่าพี่ตอนมียาเปล่า
มีพี่กดมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูมาเอา
กูซ้อมอยู่ลงก่อนดิ
ไปบ้านไดมอนด์เฮดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
มึงจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
กูเล่นด้วยเดี๋ยวพี่ต้องลงไปเล่นด้วยแล้วน้อง แม่งกวนตีนจัด
ขึ้นมา
แม่งเจอไม้
มึงมีไม้บอกอะไร
ไม้ห้าไม้ห้า
วันก็ได้หมดแล้วอะ
ไม้โอ๊กด้วยบอกแค่นั้นแหละ
มันแหน่
มันออก
มันออกโอเคยัง
มันออกแล้วมันออกแล้ว แต่จะไปแทงมันเหรอพี่
ไม่พี่ไม่ได้แทงมันพี่แทงไอ้สุพัฒน์ไป มันถามว่าไอ้สุพัฒน์
เดี๋ยวผมจะกระทืบมันอยู่เนี่ยมันเมื่อกี้ผมชนรถมันบอกมึงใครเนี่ยมาชนรถกูอะไรเหมือนปัญญาอ่อนอ่ะ
เย้รุ่นใหญ่เลยเหรอ
เนี่ยเอามันมาพี่กระทืบมัน
ใช้เด็ก
ไปดิมึงไปปลอมตัวดิมึงไปปลอมตัวดิ
เฮ้ยมึงพาไปบ้าน
ไม่กูยังไม่พูดกับมันสักคำเลย
ว่างมากครับตอนนี้
ตอสกูไปบ้านไดมอนด์เฮดก่อนเปลี่ยน
ส่งจีมาเลย
เฮ้ยมีกาแฟป่ะมีกาแฟป่ะ
เดี๋ยวกูซื้อให้ไม่มี
ได้ที่ไหนวะ
มันไม่มีที่ขายดิวันเนี้ย มีไปไหนได้ตอส
ทำไงบ้านไง
คนละที่แล้วที่มานู่นบ้านหลังใหม่แล้ว
อ๋อไม่ใช่บ้านหลังเก่าเหรอ
ใช่บ้านหลังใหม่แล้ว
มึงลืมโลจ็อกเกอร์มึงก็เปล่าเนี่ยมึงคุยกับกูเพลินมึงลืมหัวเราะอ้าอ้าแล้วเนี่ย ดูดิ ใช้ไม่ได้ แต่ขับง่ายนะอะไรง่ายเฮ้ยแจ็ค
ไม่ใช่รถคนในแก๊งหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวกาแฟมาดิกูจะตายอุ้ยมีโดนปาดไอ้แจ็คอยู่
ไม่อยู่
กูได้ยินเสียงโดนปาด กูได้ยินเสียงนางซึกอ่ะได้ยินปะ ไอ้แจ็คอยู่แน่นอน
บอสมึงยังไม่เลิกเลื้อนอีกเหรอไอ้สัตว์
โอ้โห
พวกมึงทั้งหมดอะเจอกูได้ไรเด็กเหี้ย
โอ้โห
เลิกเลื้อนยัง
กูแทงไอ้แจ็คดีกว่า
กูถามไอ้สัตว์ขอพูดมา
กระซิบมันเกิดอะไรขึ้นวะ
มันอยู่ไหน
เลือนมากนะมึงอะแก
โอ้โห แก๊งไอ้บอลโดนเนี่ย เอาแม่งดิ เอาดิ
ไอเต้าอ้วน
ไอ้กู
SMD เจน2ต้องมานะ
กูลืมอีโมไอ้เหี้ย กูตาย
จอกไอ้พวกเหี้ย
เฮ้ย
เลือนมากนะแก๊งมึงไอ้สัตว์
สุวัสด์เอดีเจ2ขอบคุณครับ1,000ไอ้แจ็คแม่งเก็บหมดเลยว่ะ เย้ได้ช็อตลงคลิปแล้วได้ช็อตลงคลิปแล้วขอบคุณครับ1,000เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะสุวัสด์ขอบคุณครับเฮ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์เย้ได้ช็อตลงแล้วพี่แจ็คกู ถึกจัด สักพักตัว bug ตัวมัน bug เหรอ ไม่ ไอ้เฮียมันโหดจริงไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์เขาไม่ฝีมือมันพัฒนาขึ้นวะ ไอ้แจ็คแม่งเก่งจริงนะเว้ยตอนเนี้ยไอ้เฮียโคตรเก่งเลย
ใจใหญ่เหรอครับ
เฮ้ยกูมาช่วยมึงที่บ้านเนี่ยไอ้แจ็คมันบุกบ้านมึงแทงคนในแก๊งมึงไป 3-4 คนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออมาฆ่ากูไปด้วยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อรอแป๊บพี่รอแป๊บพี่รอแป๊บ
เออแม่งด่ามันเสียเลย
มันด่าไอ้ไบค์อ่ะ
ไบค์ไหนวะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไอ้ไบค์ไม่ได้ไปแทงมันนะ
วันนี้แหละกูจะล่าแจ็คเดอะริปเปอร์กูบอกเลยกูจะล่าแจ็คเดอะริปเปอร์ เฮีย เจอกู อุ้ยแม่งยิงว่ะไอ้แจ็คมันมา
บอกบอสมึงมาไปไอ้พวกเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอาจัดเลย
มันเฮดเจอกูยาวๆแค่นั้นแหละ
โอ้โหไดมอนด์เฮดเจอมันยาว
ๆก็มาเลยตัดไอ้เหี้ย
เปิดรถดิกูจะไปบัมรถมันเปิดรถกูจะไปบัมรถมัน
เปิดแล้ว
เอาแม่งดิไอ้เหี้ย
บ่อยบอลยัง
ครับว่า
เมื่อกี้ไอ้แจ็คมันมามันแทงคนในบ้านเองไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
มันมาไงไอ้เหี้ยนี่รับล่อๆนะพี่ต๊อด
มันแทงไปแล้วมันแทงไปแล้วแทงคนในบ้านหมดเลย
แทงไอ้หน้าลายด้วยตัวอุ้มด้วย
ใช่เหรอ
แล้วมันมาแทงเราทำไมวะ
เอาสวัสดีโอยาสวัสดีครับ
เอาดีครับตอสผมเป้งเป้งเป้งใช่ไหม
ไม่มีใครรู้หรอก
ที่นี่ชื่อเป้งที่นี่ชื่อเป้ง
มันบอกว่าฝากบอกไดมอนเฮนทุกตัวนะเดี๋ยวมึงฟาร์มไม่เป็นสุข
ตัวกันดิ
ใช่
มันน่าจะอยู่บนเขาอ่ะมันรอคนหน้าบ้านมันเข้าบ้านได้ไงอ่ะ
ไม่ให้มันมาเจอตอมาเจอตัวอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวเบ้งเบ้งเหมือนกันเนี่ย
แปลงร่างเป็นไอ้นี่ดิเกียอ้วน
ไม่แต่มันแทงเราเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ๆมันก็มาแทงเลยเหรอโจ๊ก
ใช่
ใครเรียกกูวะเออได้ยินพี่
มานี่แป้ง
มันบอกว่าฝากบอกหัวแก๊งมึงด้วยนะเดี๋ยวมึงฟาร์มไม่เป็นสุขมันบอกอย่างเงี้ย
มาใกล้ๆผมนี่มาให้มันมาเจอตออย่าง
มึงไปล่าแม่งดิมันขับไอ้รถอีป๊อปอะท่อดังๆอะ
ล่ามันไม่เจอหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งอะแบบมันวิ่งอะพี่ต๊อดมันวิ่งเหมือนแบบโอ้โห
รถอีป๊อป
มันวิ่งเร็วมันวิ่งไม่เหนื่อยตัวมัน
เดี๋ยวแม่งใครดูนั่นเดี๋ยวแม่งถ้าแม่งเดี๋ยวมันวนมาอีกรอบแน่มันไล่ยิงมันมีปืนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยแจ็คเดอะริปเปอร์เจอกูแม่งอยู่ไหนวะ
ว่ามันน่าอยู่กลาดกลาง
ไอ้หรอมันชอบหาคนอยู่กลางกลาง
มันฆ่าเรา
เฮ้ยหลัง เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์
วิ่งเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
บอกในบ้านก่อนแม่งโดนเดี๋ยวแม่งลุมเดี๋ยวแม่งโดนลุมเซิง
คนในวอดิบอกคนในวอดิ
ไม่มีวอมึงขึ้นไปในบ้านดิอยู่เต็มเลย
เฮ้ยบอกดิ
เอาเฮ้ยไปไหนกันหมดกูไม่มีวอเฮ้ยไปไหนกันหมดเฮ้ย มึงลากไปกระลาดกลางเลยเดี๋ยวกระทืบแม่งกระลาดกลางโอ้เยอะเราเดินพวก
อยู่สองคนด้วยตอนนี้เรา
กลัว
เอาแม่งดิ
กูไปก่อน
ไอ้เหี้ยแจ็คเดอะริปเปอร์ไปไหนวะมึงระวังไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์นะ
นี่ไง
รู้แล้วรู้แล้วพี่
มันยิงระวังแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเอาแก๊งน้องกูเหรอไอ้สัตว์ มึงเลื้อนเหรอ
เดี๋ยวมึงหนีเราไม่ได้หรอก
ไปไหน มึงไปไหนแจ็คเดอะริปเปอร์
เลื้อนเหี้ยอะไรอ่ะมึงใครเนี่ย
มึงเลื้อนเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเลื้อนเหี้ยอะไรมันบอก
ไปตลาดกลางไม่โทรหาบอลก่อนนะ
เฮ้ยมึงโทรเลยมึงโทรเลยพอใจแจ็คแล้วเนี่ย
เอ็มเสียงซวยว่าผมเข้า LK อ่ะซวยแก๊ง เสียงซวยบอล
บอกมันดิ
มึงโทรดิมึงโทรมันจะมีน้ำหนักกว่าไงเนี่ยมึงจอดตรงพุ่มแล้วมึงโทรเลย
เฮียมันเอาจังหวะแม่งขนาดมัน
เดี๋ยวกูซ่อมให้มึง
ขนาดมันอยู่คนเดียวมันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปแล้วไม่ใช่หรอสายมึง
นั่นไง เนี่ยเออเนี่ยนี่เอาละ
เหลือที่อะไรไม่รู้
ไปเบิกตัวไล่มาเร็ว MJ
มึงเจอกูแน่แจ็คเดอะริปเปอร์
วนรอเพื่อนแถวเนี้ยเพื่อนก็ออก
เฮ้ยมือ ไอ้แจ็คกี้เดลิเปอร์ไปไหน อี เฮีย มึงเอาไง เอาแม่งดิ ยิงไม่โดน
ขับวนไปก่อนนะ
ยิงไม่โดนเลย
เมื่อกี้ให้
บ้าบ้า แต่งก็กูไหวแจ็ค
อยู่ไหนวะเบอร์อยู่ไหนวะ
นี่
เป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไร
เอาดิเออ
แล้วรถกูมาแล้วภูมิมาแล้ว
เอาแม่ง
อันนี้คือ
เอาแม่งดิ
เป็นที่อะไรอ่ะไอ้สัตว์ ฮะปากดีมึงอ่ะ
เอาแม่งดิ แจ็คสามดอก เออ
ปั๊มบ้านพี่ปั๊มบ้านปั๊มบ้านปั๊มบ้านพี่ลงมา
ผมบุรีเองโก้บัส
เอามัน สวย
เชี่ยของจริง ป้อนมันเลยลูกพี่ป้อนมันลูกพี่ป้อนมันเลย
ลูกพี่ป้อนมัน
อุ้มมันเลย มันต้องมีเปลูกพี่
ไม่ได้บอลไม่ได้บอลไม่ได้
รถมันล็อกหรือเปล่า
เงิน40,000
เฮ้ยรถหลุดนะมึงอ่ะห้ามพาวนะ
โอ้ยเงิน40,000
หลุดนะมึงห้ามพาวนะมึงห้าม
เฮ้ยมีเนื้อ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 ด้วย
ลงทวิต
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยตำรวจมา
มาตรงนี้
ลูกพี่มีกล่องซ่อม
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนตำรวจมา เดี๋ยวรถไปคืนไอ้แจ็คเนี่ย อุ้ยรถไอ้แจ็คสองอ่ะ
พี่ชายขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ครับพี่ชาย ครับพี่ ขอโทษครับพี่เอากล่องซ่อมนะครับพี่
เลย1104
ได้อะไรนะพี่
1104
เออแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งไปพี่เรียกอะไรขออีกที
1104
เนี่ยครับพี่ ครับพี่
เฮียสุพัฒน์ได้เย็ดแม่นี่ เฮียสุพัฒน์นี่ว่าล่าไอ้แจ็คมันไอ้ทาโร่ป้าไม่ใช่ครับสุพัฒน์ ฮัลโหล ฮัลโหลครับคุณแจ็คคุณแจ็คครับคุณแจ็ค คุณแจ็คครับผมเอารถมาคืนคุณ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
แล้วตอนเอารถผมมาได้ไงอ่ะ
ผมไปเอามาจากบ้านไดมอนด์เฮดก็หาคุณนี่นะครับโพสทวิตจะเอามาหาแล้วจะเอาเงินมาคืนด้วยครับ อันนี้ตอนเองครับ
อ้าวแล้วปล้นผมไหมอ่ะ
ก็ ดีกว่าคนอื่นเอาไปไหมอ่ะผมก็เก็บไว้ให้ไง
อ๋อโอเค1204ครับ เห็นหัวหน้าไดมอนด์เฮดไหมอ่ะ
อ่ะโอนคืนแล้วครับ
ผมครับ
อะไรนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มันมาชนผมแบบเกือบตายเลยแล้วมันก็ยังมาบัฟใส่ผมอีก
เดี๋ยวผมเอางี้เคลียร์ใจกันเลยไหมผมโทรหาให้
ได้ครับได้
เย้ ผมอยู่ข้างแจ็คแล้วกัน นี่มีคนอยากเจออยากเคลียร์ใจข้างสอนอมาหาหน่อยดิตอนนี้
สอนอ
ข้างสอนอ
ใครพี่ใคร
มาก่อน
2 นาทีครับ2 นาที
โอเคเดี๋ยวส่งโลให้แล้วเอาถามได้ไหมครับว่าไดมอนด์เฮดทำไมถึงไปแทงกันครับ
ทำไมผมถึงแทงเขาเหรอ เขาบอกแล้วไงหัวหน้าแก๊งเขามาชนผม เขามาปากดีใส่ผม หลักฐาน
คุณแจ็คมีปืนด้วยเหรอครับเนี่ยตอนนี้
มีครับมี
แต่เขาแบบกลัวคุณเขาก็กลัวคุณนะแต่เขางงว่าคุณเข้าบ้านเขาได้ยังไงเขาบอกเงี้ย
อ๋อเขาไม่ได้ล็อกครับ ให้ชั้นใต้ดินรถอ่ะ
อ๋อ ผมตอนเห็นแบบคุณแจ็คแบบ ซื้อเอาสบู่ให้พี่หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รู้จักกันครับเลยพูดไปอย่างนั้นครับ ใช่ใช่
ผมหน้ากระดาษกลางเนี่ย
เนี่ยเข้ามาดิตรงห้องน้ำอ่ะมันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงรถไหมเสียงลั่นๆอ่ะ
เออได้ยินบางบอลสายลั่น เย็ดบางบอลสายลั่นน่ะ นี่ คุณแจ็คครับคุณเข้ามาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ็กซ์สวัสดี เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย คุณแจ็คครับ คุณอยาก
จะถือมาทำเหี้ยอะไรถามจริง
โอเคนี่เป็นอะไรครับนี่ข้างอะไรข้าง
นี่เหรอเหี้ย
อะไรครับผมถือแล้วทำไมผมป้องกันตัวเดี๋ยวว่าคุณชอบแทงอ่ะต้องป้องกันตัวหรือเปล่าครับ
ชนนะครับแล้วเคยพูดดีๆไหมครับ
คุณมีปัญหากับน้องผมนะครับถูกไหม
แล้วคุณเกี่ยวอะไรครับ แล้วมึงมองหน้ากูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มองไม่ได้เหรอไอ้ควาย
เหี้ยคือตามันตามมึงเหล่อะตามมึงเหล่อะ
ก็คือมีปัญหากับน้องผมเจอคุณ
แล้วมึงเสือกอะไรอะบอล
หรอ ปัญหากับน้องผมต้องปล่อยไหมเนี่ยผมต้องปล่อยให้คุณแทงน้องผมแล้ว
คือมึงจะเอาใช่ไหม
คุณบอกน้องผมไปมองหน้า
ตัวไปเลย
ประสาทหรือเปล่าครับคุณประสาทเหรอครับน้องผมจะไปมองทำไม หน้าเลื้อนๆเนี่ยไอ้เหี้ยใครไปมองอ่ะ เออ
ไปคิด
สู้ครับพี่คิงลูกแหม่มพี่คิงลูกแหม่มพ่อมึงอ่ะ
พูดใหม่ดิพูดให้มันได้ยินอีกรอบดิ
ตัวกันไปเลยไหมครับ
ไม่มองขยะครับ
โอ้โห
ชัดหรือยังครับชัดหรือยัง เลิกหลงตัวเองแล้วนะไร้สาระ
โอ้โห
ไม่มีตอนนี้ไม่มีนะมั้งก่อนหน้านี้
เงียบเงียบกับเหี้ยอะไรอ่ะ
สรุปคือมึงจะช่วยน้องใช่ไหมบอล
โอ้ย
คุณบอกน้องผมไปมองหน้าคุณผมต้องช่วยน้องผม
แล้วมันจะถือมีดมามองหน้าทำไมอ่ะ
โอ้โห
แล้วผมแทงคุณยังอ่ะแล้วคุณแทงผมก่อนไหมอ่ะ
ได้ ได้เดี๋ยวมึงเจอแค่นั้นแหละ
ติดมึนเหรอไอ้เหี้ย
อุ้ย ไม่เกี่ยวด้วยครับ อ๋อที่แทงกันที่แทงกันตรงเนี้ยเหรอ
เอางี้เดี๋ยวให้ซัมเมอร์เล่าให้ฟังซัมเมอร์เล่าให้ฟังว่ามันปัญญาอ่อนแค่ไหนอะซัมเมอร์เล่าให้
ไอ้เหี้ยมันผมเดินเนี่ยมองหน้ามันเนี่ยมันเดินไล่แทงผมอ่ะ
อ๋อไอ้ตรงนี้ป่ะไอ้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนเป็นพวกไม่ค่อยรู้ความ
ไม่มึงเล่าให้พี่ตอนฟังว่ามันเป็นมายังไงมันเดี๋ยวมันมาละมันมาละ เนี่ยมันมาละ
มันจะถอยทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
ซัมเมอร์ข้ามมาดิ เจอน้องกูดิไอ้สัตว์เจอน้องกูดิ นี่อะไร เป็นที่อะไรปัญญาอ่อน
ที่หลบ
เจอน้องกูดิเฮียดิ เจอน้องกูดิกูยังไม่เลิกบ้าใช่ป่ะ ไอ้เฮีย
โอ้โห
เยี่ยวให้ด้วยที่
ลูกมาดิดิ
พูดทำคุยอะไรกูไม่พูดไอ้ขยะ
นะเหมือนมันไป
เฮ้ยตามีกาแฟพี่ป่ะตามีกาแฟพี่ป่ะมีกาแฟป่ะ
ช่วยอะไรสักอย่างเนี่ย
ตอนนี้มันอยู่70,000เลยแต่ใคร
ไปขออาหารขออะไรเขามั่วซั่ว
ขอซื้อกาแฟตอนนี้ดิแก้ว5,000ใครมีบ้าง
ไม่มีอ่ะไม่มี
พูดดิพูดอะไร พูดดิ
ดูดิ
พูดอะไร
ทำไมมึงพูดแล้วเนี่ยมึงพูดดิ
คิดผิดแล้วจริงๆที่แทงกู
อุ้ย หมอมา
บ้าเปล่าไป
แกมึงนี่มันจะไม่หยุดเลือดอีกนะ
โอ้โห
มึงหรือเปล่าเลือดมึงไปหาว่าเขามองหน้ามึงแล้วมึงก็แทงเขามึงบ้าเปล่า
ถูกไหมครับ
เขาเดินมาผ่านเฉยๆบอกเขามองหน้าแล้วก็ไปกระทืบเขามึงสติ
เคยเห็นคลิปหนึ่งพี่เคยด่าพี่คิงว่าอีแหม่มพวกพี่แม่ชื่อเดียวกันเหรอครับใช่ครับใช่ครับ
1025
จ่ายไม่ต้องจ่าย
อุ้ย เฮ้ยมันทำได้เหรอกันเนี้ย
ทำได้ดิรุ่นใหญ่จะทำ
เอาสวัสดีภูมิน้อง